ศีลห้า รู้ไหม ว่าศีลห้ามีอะไรบ้าง เอาเป็นว่าเรามาเรียนรู้ศีลห้าไปพร้อมๆกันค่ะ ศีลข้อหนึ่ง ปาณาติปาตา เวรมณี คือการงดเว้นจากการทำลายชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงไป ศีลข้อสอง อทินนาทานา เวรมณี คือการงดเว้นจากการถือเอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ศีลข้อสาม กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี คือการงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ศีลข้อสี่ มุสาวาทา เวรมณี คือการเว้นจากการกล่าวเท็จ และศีลข้อสุดท้ายค่ะ ศีลข้อห้า สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณี คือการเว้นจากการดื่มสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เมื่อน้องๆได้ฟังศีลทั้งห้าเข้าไปแล้ว หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจ เอาเป็นว่าเรามีบทเพลงที่เกี่ยวกับศีลห้า เราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
การเป็นเด็กดีใครใครก็ทำได้ ทำได้ง่ายๆแค่ปฏิบัติตามศีลห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมย ข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่น ข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา อย่าลืมไปท่องจำ เด็กดีต้องไม่ทำผิดศีลห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมย ข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่น ข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา อย่าลืมไปท่องจำ เด็กดีต้องไม่ทำผิดศีลห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมย ข้อสามไม่แย่งคน รักจากคนอื่น ข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา
เป็นยังไงบ้างคะ น้องๆได้ฟังเพลงศีลห้าไปแล้ว คงจะทำให้น้องๆเข้าใจเกี่ยวกับศีลห้ามากขึ้นใช่ไหมล่ะคะ ศีลห้านี้ จะมีคำอาราธนาศีล ขอให้น้องๆทุกคน พนมมือ ตั้งใจ กล่าวคำอาราธนาศีลห้าไปพร้อมๆกันค่ะ
คำอาราธนาศีลห้า มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามา ทุติยามปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามาตติยามปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามา
รู้ไหม ถ้าทำผิดศีลห้าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา ผิดศีลข้อหนึ่ง มักจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยๆ อาจพิกลพิการกำพร้าพ่อแม่ อายุจะสั้น และยังอาจจะอัปลักษณ์ก็ได้นะคะ ผิดศีลข้อสอง ธุรกิจไม่เจริญก้าวหน้า มีแต่อุบัติเหตุให้เสียทรัพย์สิน ทรัพย์หายบ่อยๆ มีคนมาผลาญทรัพย์เรื่อยๆ ลูกหลานแย่งชิงมรดก ตระกูลอับจนไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ผิดศีลข้อสาม หาคู่ครองไม่ได้ เป็นม่าย คนรักนอกใจ ไม่มีมิตรจริงใจ มักมีความผิดปกติทางเพศ ต้องมีเหตุพลัดพรากจากคนรักและของรักอยู่เสมอ ก่อนเวลาอันควรค่ะ ผิดศีลข้อสี่ ปากไม่สวย มีแต่คนพูดให้เสียหาย ไม่มีใครจริงใจด้วย เกิดในสังคมที่พูดแต่คำหยาบคำส่อเสียดปลิ้นปล้อน หลงเชื่อคนอื่นได้ง่าย ไม่มีใครเชื่อถือในคำพูดของเราค่ะ ผิดศีลข้อห้า สติปัญญาไม่ดีขี้หลงขี้ลืม เกิดในตระกูลที่โง่เขลา หากกรรมหนักจะเกิดเป็นเอ๋อ ลูกหลานสำมะเลเทเมา เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย มักลุ่มหลงในสิ่งที่ผิดได้ง่ายค่ะ